American Serial Killer ที่ได้ฉายาว่า The Highway Killer หรือนักฆ่าทางหลวง Larry Eyler สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Storytelling Cat มีฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดของอเมริกา มาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่ทุกคนจะฟังเรื่องเล่าในวันนี้ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะคะ ก่อนจะไปฟังขอฝากทุกคนช่วยร่วมกด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน แรกกันด้วยนะคะ มันจะเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไป ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังเรื่องราวที่เราจะเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยดีกว่าค่ะ กับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่า Larry Eyler Larry Eyler เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกันที่ได้สังหารเด็กชายวัยรุ่นและชายหนุ่มอย่างน้อยถึง ยี่สิบเอ็ด ราย ไอเลอร์เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Interstate Killer และ Highway Killer เนื่องจากการก่อคดีฆาตกรรมของเขาได้เกิดขึ้นในมิดเวสต์ระหว่างปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถึงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ไอเลอร์เขาถูกตัดสินโทษประหารชีวิตด้วยการฉีดยาพิษในคดีลักพาตัวและสังหารชายหนุ่มวัย สิบหก ปีในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ และชายหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีในปี หนึ่งเก้าแปดสอง โดยอัยการได้เสนอให้ไอเลอร์สารภาพความผิดในคดีฆาตกรรมที่ยังไม่สามารถไขคดีได้อีก ยี่สิบ คดี ศาลของรัฐอิลลินอยส์จะลดโทษของเขาจากโทษประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่รอลงอาญา แลรี่ อายเลอร์ เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าห้าสอง ในเมืองครอฟอร์ดวิลล์ รัฐอินเดียนา ไอเลอร์ เขาเป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องทั้งสี่คน พ่อของเขาชื่อนายจอร์จ ฮาวเวิร์ด ไอเลอร์ และแม่ของเขาชื่อนางเชอร์รี่ ฟิลลิส พ่อของเขาเป็นคนติดเหล้าและมักจะทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวอยู่เสมอ หลังจากนั้นไม่นาน พ่อกับแม่ของเขาได้หย่าร้างกันในกลางปี หนึ่งเก้าห้าห้า ไอเลอร์และพี่ๆมักจะถูกดูแลโดยพี่เลี้ยง ครอบครัวอุปถัมภ์หรือไม่ก็ปล่อยให้อยู่ตามลำพัง เนื่องจากแม่ของพวกเขาประสบปัญหาทางด้านการเงิน และค่อนข้างจะลำบาก หากต้องดูแลลูกทั้งสี่คน เธอต้องทำงานหนักเป็นทั้งพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร และทำงานโรงงานในวันธรรมดา ในบางครั้งเธอก็ต้องทำงานพิเศษในบาร์ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไอเลอร์และพี่ๆของเขาต้องอยู่ในความดูแลของครอบครัวอุปถัมภ์แม่ของพวกเขาก็มักจะไปเยี่ยมลูกๆของเธออยู่เสมอ ในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด แม่ของไอเลอร์ เธอก็ได้แต่งงานใหม่ แต่การแต่งงานครั้งนี้ของเธอก็กินเวลาไปเพียงหนึ่งปี ก่อนที่ทั้งคู่จะหย่าร้างกัน แม่ของเขาได้แต่งงานใหม่เป็นครั้งที่สาม ในปี หนึ่งเเก้าหกศูนย์ แต่ทั้งคู่ก็หย่ากันในอีก สี่ ปีต่อมา และเธอก็ได้แต่งงานใหม่อีกครั้ง เป็นครั้งที่ สี่ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง พ่อแท้ๆของไอเลอร์และพ่อเลี้ยงทั้งสองคนของเขาล้วนแต่ดื่มเหล้าอย่างหนัก พร้อมทั้งทำร้ายร่างกายและล่วงละเมิดทางเพศพี่น้องของเขาอยู่บ่อยครั้ง ไอเลอร์เข้าเรียนที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟในเลบานอน รัฐอินเดียนา ถึงแม้ว่าบุคลิกของเขาจะเป็นคนที่สูงและชอบเล่นกีฬา แต่เขาก็มักจะถูกเพื่อนร่วมชั้นที่โรงเรียนรังแกอยู่เสมอ เนื่องจากเขามาจากครอบครัวที่ยากจน และครูมองว่าไอเลอร์เป็นนักเรียนที่มีบุคลิกเงียบขรึมและมีเพื่อนน้อย และต่อมาเนื่องจากความดื้อรั้นที่เพิ่มขึ้น และพฤติกรรมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ แม่ของไอเลอร์จึงส่งเขาไปควบคุมพฤติกรรมที่สถานพินิจในปี หนึ่งเก้าหกสาม ในขณะที่เขาเข้ารับการบำบัดที่สถานพินิจเขาก็ได้พบว่าประสบการณ์ในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของเขาอย่างหนัก ภายในไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ในเวลาที่แม่ของเขามาเยี่ยม เขาจึงพยายามเกลี้ยกล่อมแม่ของเขา พร้อมทั้งขอให้เธอยินยอมให้เขากลับบ้าน และหลังจากนั้นไม่นาน ไอเลอร์ก็ได้เข้ารับทดสอบทางจิตวิทยา ผลปรากฏว่าเขามีภาวะอารมณ์แปรปรวนในระยะเริ่มต้น เนื่องจากที่ผ่านมาเขาต้องทนทุกข์ทรมานจากความหวาดกลัวในการพลัดพรากและการถูกทอดทิ้งอยู่เสมอ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับรู้ถึงปัญหาทางด้านอารมณ์ของเขา เจ้าหน้าที่จึงแนะนำให้ส่งไอเลอร์ไปอยู่ที่บ้านเด็กชายคาทอลิกในเมืองฟลอสเวนเป็นการชั่วคราว และเขาได้อยู่ที่บ้านหลังนี้เป็นเวลา หก เดือนก่อนที่จะกลับไปอยู่ในความดูแลของแม่ของเขาเอง เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ไอเลอร์ค้นพบตัวเองว่าเขามีรสนิยมรักร่วมเพศ และเขาก็จะเปิดเผยเรื่องนี้กับครอบครัวของเขาเท่านั้น แม้ว่าเขาจะต่อสู้กับความรู้สึกเกลียดตัวเองที่มีรสนิยมทางเพศต่างจากคนอื่นก็ตาม ตลอดช่วงมัธยมปลาย เขาได้พยายามออกเดทกับสาวๆหลายคน แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ถึงขั้นเกินเลยกันเลยสักคน แต่ไอเลอร์เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเคร่งศาสนามาตั้งแต่เด็ก และเป็นคนที่ไม่กระตือรือร้นด้านการเรียนสักเท่าไหร่ สาเหตุนี้เองมันจึงทำให้เขาเรียนไม่จบมัธยมปลาย หลังจากที่เขาออกจากโรงเรียนได้ไม่นาน ไอเลอร์ก็ได้เข้าทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่โรงพยาบาล Marion County General เขาทำงานที่นี่เป็นเวลา หก เดือนก่อนที่จะลาออกและหางานอื่นทำ เขาได้ทำงานใหม่ในร้านขายรองเท้าแห่งหนึ่ง ในระหว่างที่ทำงานที่นี่ ไอเลอร์ก็ได้ทำความรู้จักกับชุมชนเกย์ Indianapolis Community ในระหว่างปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถึงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ขณะนั้นเอง ไอเลอร์ได้ลงมือก่อคดีฆาตกรรมไปแล้วอย่างน้อยถึง ยี่ ยี่สิบเอ็ด คดี และพยายามฆ่าอีกหนึ่งคดี การฆาตกรรมทั้งหมดของเขา เหยื่อหลายคนมักจะถูกจับมัดและถูกทรมานก่อนที่จะถูกเขาลงมือข่มขืน พอเสร็จภารกิจแล้ว เขาก็จะลงมือกระหน่ำแทงเหยื่อจนตาย บาดแผลส่วนใหญ่ของเหยื่อมักจะถูกแทงที่หน้าอกและหน้าท้อง เหยื่อส่วนใหญ่ของเขามักจะถูกมอมเหล้าและยาระงับประสาท เช่น ยานอนหลับเอสคอลวินอล ก่อนที่จะถูกจับมัดและลงมือสังหาร เหยื่อหลายรายถูกแยกชิ้นส่วนหลังจากเสียชีวิตแล้ว และไอเลอร์ได้แยกชิ้นส่วนล่างของเหยื่อสี่ราย และนำศพของเหยื่อไปทิ้งในทุ่งหญ้าใกล้กับทางหลวงถนนสายหลักระหว่างรัฐ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ไอเลอร์ได้ล่อลวงเครก ทาวเซนวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เข้าไปในรถของเขาที่เมืองคราวพอยต์รัฐอินเดียนา ไอเลอร์ได้มอมยาเหยื่อพร้อมทั้งทุบตีเหยื่ออย่างหนัก และในเวลาต่อมาได้นำร่างของเหยื่อไปทิ้งที่ทุ่งหญ้าในชนบท สภาพของเหยื่อเปลือยเปล่า แต่ทาวเซนเขาก็รอดชีวิตมาได้ในภายหลัง สิบเอ็ด วันต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ไอเลอร์ได้ลักพาตัวและสังหารสตีเวน คล็อกเก็ตวัย สิบเก้า ปี ร่างของเขาถูกพบในทุ่งหญ้าเขตคันกากี ชนบทนอกเมืองชิคาโก ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงหลังจากการฆาตกรรมของเขา การชันสูตรพลิกศพเผยให้เห็นว่าคล็อกเก็ตถูกทุบตีจนบาดเจ็บสาหัสและถูกแทงถึง สามสิบสอง ครั้งจนเสียชีวิต หนึ่งสัปดาห์ต่อมาในวันที่ สามสิบ ตุลาคม เอ็ดการ์ อันเดอร์โคเฟล วัย ยี่สิบหก ปี ได้หายตัวไปจากหมู่บ้านแลนทูน รัฐอิลลินอยส์ ร่างของเขาถูกพบในวันที่ สี่ มีนาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสาม ในทุ่งหญ้าใกล้กับเดวิล รัฐอิลลินอยส์ และอีกหนึ่งเดือนต่อมาไอเลอร์เขาได้สังหารบาร์เทนเดอร์วัย ยี่สิบห้า ปี ชื่อจอห์น จอห์นสัน ร่างของเขาถูกพบในอีกหนึ่งเดือนต่อมาในโลเรล รัฐอินเดียนา เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนของปีนั้น ไอเลอร์ได้ลักพาตัวหนุ่มโบกรถวัย สิบเก้า ปี ชื่อวิลเลียม ลูอิส ระหว่างที่เขาโบกรถบนถนนใกล้กับวินเซนต์ รัฐอินเดียนา เขาถูกแทงจนเสียชีวิตและถูกฝังอยู่ในทุ่งหญ้าใกล้กับเมืองเรนเซอร์ รัฐอินเดียนา และเดือนต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สตีเฟน เอแกน วัย ยี่สิบสาม ปี ถูกลักพาตัวที่เทเรโฮต ร่างของเขาถูกพบในป่าใกล้กับถนนอินเดียนาสเตทโรด หกสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม เก้า วันหลังจากเกิดเหตุ และในตึกร้างที่ใกล้กับสถานที่เกิดเหตุ นักสืบได้สังเกตเห็นร่องรอยของเลือดมนุษย์หลายจุดบนผนัง นักสืบจึงสันนิษฐานว่า สตีเฟน เอแกน น่าจะถูกแขวนกับผนังก่อนที่เขาจะเสียชีวิต จากการชันสูตรพลิกศพพบว่ามีการฉีกขาดบริเวณช่องท้อง หน้าอก และลำคอ ดอกเตอร์จอห์น เพลส หมอที่ชันสูตรพลิกศพได้กล่าวในรายงานชันสูตรว่าฆาตกรลงมือฆ่าเหยื่อด้วยความโหดเหี้ยม และยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าฆาตกรรายนี้มีแนวโน้มที่จะฆาตกรรมเหยื่อรายอื่นเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน และต่อมา ดอกเตอร์จอห์น เพลส ได้ทำการชันสูตรพลิกศพของจอห์น โรช วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ศพถูกพบใกล้กับถนนอินเตอร์สเตท เจ็ดสิบ ในพัตนัมเคาน์ตี้ ในตอนที่ชันสูตร ดอกเตอร์จอห์น เพลส ได้สังเกตเห็นความคล้ายคลึงของบาดแผล ถูกแทงหลายแห่งที่หน้าท้อง หน้าอกส่วนบน ลำคอของจอห์นโรช และสตีเฟนเอแกน บ่งบอกถึงความโหดเหี้ยมของฆาตกรที่แสดงออกต่อเหยื่อ เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม เดวิด บล็อก นักศึกษาจบใหม่จากมหาวิทยาลัยเยล วัย ยี่สิบสอง ปี เขาได้หายตัวไปจากย่านชานเมืองของรัฐอิลลินอยส์ในไฮแลนด์พาร์ค ก่อนที่จะหายตัวไป เดวิด บล็อก ได้บอกกับครอบครัวของเขาว่าจะเข้าไปหาเพื่อนในเมืองไฮวูดที่อยู่ใกล้เคียงกับเมืองที่เขาอาศัยอยู่ ร่างของเขาถูกพบโดยชาวบ้านในทุ่งหญ้าทางตอนใต้ของถนนอิลลินอยส์โรด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน ไอเลอร์ ได้ถูกจับกุมที่โลเวล รัฐอินเดียนา เนื่องจากทำผิดกฎจราจร ในตอนแรก ไอเลอร์ถูกควบคุมตัวในข้อหาล่อลวงชายหนุ่มเพื่อจุดประสงค์ทางเพศ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเหยื่อ วิลเลียมโคทราน จ่าสิบเอก ได้ทำการตรวจค้นรถกระบะ ฟอร์ด เอฟ Series ของเขาที่ริมถนน และพบเบาะแสที่น่าสงสัยคือเชือกไนลอนสองเส้น วิลเลียมโคทราน เขาจึงทำการยึดรถของไอเลอร์ไว้ก่อน ในวันเดียวกันเอง เวลาบ่ายโมงครึ่ง ไม่นาน เจ้าหน้าที่สืบสวนสองคนจากทีมสอบสวนหน่วยงานกลางรัฐอินเดียนา ได้สอบปากคำไอเลอร์ หลังจากที่เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง โดยได้รับเบาะแสจากบุคคลนิรนามที่ทำการโทรเข้ามาแจ้งเบาะแสกับนักสืบ โดยอ้างว่าตัวเองเคยเป็นอดีตคนรู้จักของไอเลอร์ แม้ว่าเขาเหมือนจะเต็มใจที่จะยินยอมให้ปากคำ แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะพูดคุยเรื่องเพศสภาพของเขา เมื่อถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของจอห์นโรชและเดเนียลแมคนีฟ ไอเลอร์ก็ตอบเพียงว่าเขาก็ได้อ่านรายงานข่าวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมทั้งสองคดีนี้ในหนังสือพิมพ์รายวันของอินเดียนาโพลิสสตาร์เช่นกัน แต่เขาก็ยังคงปฏิเสธว่าตัวเองไม่เคยก่อคดีฆาตกรรมมาก่อน ไอเลอร์ยังคงให้ความร่วมมือกับนักสืบ เขายินยอมที่จะให้ตรวจค้นและตรวจ ดี เอ็น เอ ในรถของเขา พร้อมทั้งยินยอมให้เก็บลายนิ้วมือของเขาไว้เพื่อตรวจสอบในคดีอื่นๆอีกด้วย เมื่อวันที่ หก ตุลาคม นักสืบได้พบร่องรอยรองเท้าบูทและรอยยางรถยนต์ในที่เกิดเหตุฆาตกรรมของลาฟคาลิส และหลักฐานก็ถูกส่งไปยังสำนักงานใหญ่ของ เอฟ บี ไอ ในกรุงวอชิงตันดีซี เพื่อทำการวิเคราะห์หลักฐานเพิ่มเติม และเปรียบเทียบหลักฐานทางกายภาพที่พบบนร่างของเหยื่อทั้งหมด เพื่อตรวจสอบว่าหลักฐานในคดีมีความเชื่อมโยงกับ ดี เอ็น เอ ของไอเลอร์กับฆาตกรรมครั้งนี้หรือไม่ หลายวันต่อมา เอฟ บี ไอ ได้รายงานว่ารอยต่างๆที่พบในที่เกิดเหตุนั้นตรงกันกับ ดี เอ็น เอ ของไอเลอร์ทุกอย่าง เช่น รอยรองเท้าที่พื้นและรอยล้อยางรถในที่เกิดเหตุ นอกจากนี้ ยังพบคราบเลือดจำนวนมาก ซึ่งระบุได้ว่าเป็นเลือดกรุ๊ป A positive ภายในรองเท้าของเขาด้วย ไอเลอร์ถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการในข้อหาฆาตกรรมราล์ฟ คาลิส เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม โดยวงเงินประกันของเขาถูกกำหนดไว้ที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ และกำหนดวันพิจารณาคดีครั้งแรกในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม โดยเขาให้การปฏิเสธทุกประการ พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์กับสื่อ โดยที่เขาไม่เปิดเผยตัวตนว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวทำลายชื่อเสียงครอบครัวของเขาและเพื่อนๆของเขาเป็นอย่างมาก อีกทั้งเขายังประกาศว่าหากเขาทำการก่อคดีฆาตกรรมใดๆขึ้นมาจริงๆ นักสืบควรจะต้องมีหลักฐานในการจับกุมเขามากกว่านี้ ผลจากการพิจารณาคดีทำให้ไอเลอร์ได้รับการปล่อยตัวจากการควบคุมเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ครอบครัวของเขาได้จ่ายค่าประกันตัว แต่ข้อกำหนดที่บังคับใช้กับการประกันตัวของไอเลอร์ได้กำหนดไว้ว่าหากเขาถูกประกันตัวออกมาแล้ว เขาจะไม่สามารถออกจากรัฐอิลลินอยส์ได้ แต่เขาก็ให้ทนายพยายามที่จะยื่นอุทธรณ์กับข้อบังคับข้อนี้ ในกรณีที่เขาได้ประกันตัว อัยการก็ได้ยื่นคำค้านทางกฎหมายหลายข้อ พร้อมทั้งยื่นคำร้องขอต่อศาลสูงสุดแห่งสหรัฐอเมริกา เพื่อคัดค้านการระงับหลักฐานในการจับกุมตัวของไอเลอร์ แต่การยื่นคำร้องก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ศพของเดเนียล บริดเจส ถูกหั่นออกเป็นชิ้นส่วน ยัดไว้ในถุงขยะใบหนึ่ง ต่อมาก็ถูกพบโดยภารโรงที่มีชื่อว่าโจเซฟ บอลลา ศพของเขาถูกวางไว้ในถังขยะใกล้กับอพาร์ตเมนต์ของไอเลอร์ โจเซฟ บอลลา เขาจึงเก็บถุงขยะนั้นไว้เพื่อตรวจสอบสิ่งที่อยู่ภายในถุงขยะ ถุงใบแรกก็ได้แตกออกและเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายในถุงขยะนั้น สิ่งนั้นคือขาของมนุษย์ที่ถูกแยกออกจากร่าง โจเซฟ บอลลา ได้ให้การกับนักสืบว่าภารโรงคนหนึ่งที่เข้ากะในเวลานั้นได้สังเกตเห็นผู้เช่ารายหนึ่งวางถุงขยะใบนี้ไว้เมื่อบ่ายของวันก่อน แน่นอนว่าผู้เช่าคนนั้นมีชื่อว่าแลรี่ ไอเลอร์ เมื่อภารโรงคนนั้นจำชื่อของไอเลอร์ได้ ร้อยตำรวจเอกฟรานซิส โนแลน จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่กักตัวผู้เช่าอาศัยที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ห้อง หนึ่งศูนย์หก และไม่สนใจว่าผู้เช่ารายนั้นจะเป็นใครต้องทำการจับกุมทันที และในไม่กี่นาทีต่อมา ไอเลอร์ก็ได้ถูกจับภายในอพาร์ตเมนต์ของเขาเอง นักสืบได้เข้าตรวจค้นอพาร์ตเมนต์ของไอเลอร์ทันที โดยทำการตรวจค้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พบรอยเลือดจำนวนมากที่เพิ่งถูกทำความสะอาดจากห้องนอนของเขา ไอเลอร์เขาเพิ่งทำการทาสีห้องใหม่เพื่อปกปิดหลักฐาน ร่องรอยของเลือดได้กระเด็นไปทั่วพื้น ผนัง และเพดานของห้อง นักสืบได้ทำการตรวจ ดี เอ็น เอ ของร่องรอยเลือดจำนวนมากนั้น และได้ระบุในภายหลังว่าเป็นของเดเนียล บริดเจส รอยเลือดยังถูกพบบนที่นอน บนเก้าอี้ และบนโซฟาภายในห้องนี้อีกด้วย ผู้พิพากษาได้ตัดสินโทษประหารชีวิตไอเลอร์อย่างเป็นทางการ โดยการฉีดยาพิษ ผู้พิพากษาได้อธิบายเพิ่มเติมว่าไอเลอร์เขาได้ลงมือฆาตกรรมเด็กชายอายุ สิบหก ปี อย่างไร้สติและป่าเถื่อน การฆ่ามีความโหดเหี้ยมจนเกินคำบรรยาย แสดงให้เห็นว่าไอเลอร์เขาไม่ได้สนใจชีวิตมนุษย์โดยสิ้นเชิง ดังนั้นเขาเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะได้รับโทษประหารชีวิต เพราะไอเลอร์เขาเป็นคนที่ชั่วร้ายและสมควรที่จะได้รับความตายอย่างแท้จริงต่อการกระทำของตัวเอง ผู้พิพากษาจึงตัดสินให้เขาได้รับโทษประหารชีวิตในข้อหาฆาตกรรมต่างๆ ที่เขาได้ลงมือกระทำ หลังจากการพิจารณาคดี ไอเลอร์ก็ได้ถูกย้ายไปที่ศูนย์ราชทัณฑ์พอนเทียก เขายังคงถูกจองจำในแดนประหาร ไอเลอร์เขาได้เข้ารับการประเมินทางจิตเวชหลายครั้ง และการทดสอบเหล่านี้ได้สรุปว่าไอเลอร์มีความผิดปกติทางจิตเวชขั้นรุนแรง เขามีความรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง โดยเขาได้ระบายความโกรธที่มีต่อเหยื่อของเขา ไอเลอร์เขาเสียชีวิตในโรงพยาบาลที่ศูนย์ราชทัณฑ์โพเทียกเมื่อวันที่ หก มีนาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ การเสียชีวิตของเขาเกิดจากภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวข้องกับโรคเอดส์ เขาป่วยหนักประมาณ สิบ วันก่อนที่จะเสียชีวิต สำหรับเรื่องราวของ Serial Killer ฆาตกรต่อเนื่อง ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนสามารถพูดคุยออกความคิดเห็นผ่านทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ซึ่งเราเองก็ขอฝากช่องเล่าเรื่องเล็กๆของเราไว้พิจารณาฟังยามว่างกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้คำแนะนำก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมวิธีการเล่าหรือข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะคะ พวกเรา Storytelling Cat ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ